โอ้โห การเดินทางในเกาะภูเก็ตนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่า การขับรถนี่ต้องระมัดระวัง เดี๋ยววันนี้ครับผมจะ มาดูการฟิตซ้อมของฟ้าใส ช้างไทยยิมนะครับ จากป่าตองเดินทางมา ที่กะรน นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ น้องก็ซ้อมอยู่ที่ กะรนครับ ก็นี่ครับเราเดินทางไปเดี๋ยวไปดูครับไปดูไปติดตามดูว่าน้องเขาการเตรียมตัวเป็นอย่างไรกับการที่จะขึ้นต่อยคู่เอก นำรายการ ป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดี ที่ ยี่สิบห้ามกราคมครับ ภายใต้การจัด ของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับ หรือว่าสมนึกพัฒน์บุรี โดยได้รับการสนับสนุนจากนายหัวดรชัยอนันต์สุทธิกุลครับที่ป่าตองสเตเดียมครับ เดี๋ยวเราไปติดตามสัมภาษณ์น้องกันนิดนึงนะครับว่าน้องเขามีความพร้อมอย่างไรบ้างครับ ที่ช้างไทยยิมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับฟ้าใสช้างไทยยิม
ครับผม
ไม่เจอกันนานมาก
ใช่ครับน่าจะ
เนอะ
หกปีนะครับ
โอ้หกปีห้าหกปีพี่นึกว่าเราเลิกไปแล้วนะจริง
ห้า <laughs> ผมเลิกไปพักหนึ่งครับ
ๆเหรอแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่รู้ยังไงกลับมาต่อยต่อ
แล้วแล้วอยู่ที่นี่ตลอดอยู่ที่ภูเก็ตตลอด
อยู่ที่ภูเก็ตตลอดครับ
ครับแล้ว ทราบว่าไฟวันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้
ครับผม
พรุ่งนี้ก็ ป่าตองไฟไนท์
ใช่ครับ
ถ่ายทอดสดทางช่องห้าเจอกับนักชกต่างชาติเหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่ต่อย
น่าจะเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบพรุ่งนี้ชั่งน้ำหนักนะ
ครับผม ใช่ครับ
ครับแล้วก็น้ำหนักเจ็ดสิบนี่ถือว่า
ก็กำลังดีครับเกินอยู่ประมาณสักสองโลสามโล
อ๋อปล่อยๆเรา
ประมาณเจ็ดสิบสามได้ครับเจ็ดสอง
ก็ เจ็ดสิบสามนะ อืมก็ถือว่าเป็นมวยที่รับแขกเลยละ เจอกันต่างประเทศเจอตัวใหญ่ๆตลอด
ใช่ครับ ครับ
การเตรียมตัวไฟนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับงานในไฟนี้ดีครับมี
แล้วเราเราเรากลับมาต่อยกี่ไฟแล้วเนี่ย
ได้สักสามไฟครับหยุดไปสักสองปีได้ครับ
สองปีเหรอ
ครับเพิ่งกลับ
หยุดอ๋อก็ช่วงช่วงโควิดอะเด็ก
ช่วงโควิดใช่ครับแล้วก็หยุด
อืม
กลับมาต่อย กลับมาต่อยที่แม็กแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดมาอีก
อืม
หยุดอีกปีกว่าเกือบสองปีครับ
ฮะแล้วเพิ่งได้มาต่อยไฟต์นี้ไฟต์ที่สาม
ไฟต์ที่สามครับ
เป็นไงสภาพร่างกายเหมือนเดิมไหม
ก็ มันก็ ดาวๆลงไปหน่อยแต่ว่าอาศัย
ความเก๋าลูกเก๋าลูกเก๋า
ลูกเก่าครับครับครับจะยืนระยะได้ครับ
อ่าที่สำคัญคือยังมีศอกเหมือนเดิม
ครับผม
อ่าพรุ่งนี้เป็นไงบ้างพรุ่งนี้การเตรียมตัวพรุ่งนี้
ก็เต็มร้อยครับเต็มร้อย
อยากให้อยากให้ชวนชวนแฟนๆติดตามชมหน่อย
ก็ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ที่เวทีมวยป่าตองสเตเดียมของ ของพี่ของตึกพี่หนุ่มน้อยครับป่าตองไฟท์ไนท์ครับ
อืม
ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยครับผม
ฮะแล้วคิดว่า การกลับมาครั้งนี้ตั้งเป้าหมายกับชีวิตไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็ ให้ต่อยไปเรื่อยๆครับไม่ได้ อะไรมากมายแบบให้ได้ตัวเองได้ขยับด้วยได้ออกกำลังกายไปด้วยครับ
อืม
ไม่อยากปล่อยตัวครับ
ที่สำคัญคือตอนนี้เป็นครูมวยด้วย
ใช่ครับผม
นะครับก็ใครสนใจที่จะเรียนกับน้องก็มาได้ที่ช้างไทยยิม
ค่าย ใช่ผมช้างไทยยิมอยู่ที่กะตะครับ
กะตะ หาโอ้พี่เพิ่งมาอยู่หายากหน่อย
ใช่ครับมันจะหายากนิดนึงครับ
นะครับ ดีใจดีใจที่เจอกันนะครับเหมือนน้องชาย
ครับผมครับผมนานแล้วครับผม ครับผม
นะครับคืนพรุ่งนี้นะครับติดตามผลงานของ น้องก็ได้ทาง ป่าตองไฟไนท์ช่องห้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสำนึกพัฒบุรีครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฟ้าใสอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก